ผมก็คือบอดี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการทำคลิป นะครับ ไม่รู้คลิปอะไรจะจะให้คุณมันโมโนคุมะมโนคุมะตัดสินนะครับ ว่าว่าว่าจะเอาคลิปอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอใจโมโนคุมะอีก แล้วโมโนคุมะหายไปไหนเนี่ย <coughs> รอโมโนคุมะอยู่ที่ร้านเกมกันแล้วกัน อืม โมโนคุมะหายไปไหนตั้งนานแล้วเนี่ย ใครวะ พระเนปาล ใครวะนั่นอ่ะ อ๋อ ชาวอียิปต์หรือเปล่า ก็เป็นชาวอียิปต์หรือเปล่า ถ้ามีชาวอียิปต์มาเดินแถวนี้ด้วยเนี่ยแปลกๆว่ะ
นาฬิกา
<coughs> ชาวเนปาลเหรอครับ
เอ้ยกลับ เอ้ยวันนี้กูกลับเข้าโบสถ์ดีกว่า
ที่เนปาลเหรอ เออเมื่อกี้ผมผลักผมผลักเขาเขาก็นั่งเลย เพื่อนเนปาลครับ ยังไงก็ตับแล้ว มโนคุมะก็หายไป หายตัวไปไหนก็นะ ผมว่ามโนคุมะก็ไปเด็กอย่างที่อย่างที่ผมทำคลิป เมื่อเมื่อเมื่อตอนนั้นน่ะ ที่ผมพูดขึ้นมาอะมโนคุมะไปเด็ก น่าใช่นะ เพราะว่าทำ challenge ดีกว่า ไม่ไม่ไม่ ทำคลิปอะไร ที่ทำที่อะไรอยู่
ทำคลิปคนเดียว
ฮะ
ทำคลิปอะไร
ผมว่าผมทำ อะไรดีวะ ลองคิดหน่อย ผมว่า ผมทำ คลิปแข่งรถดีไหม ไม่เอา challenge หรือเรื่องหลอน เฮ้ย พระเนปาลครับทำไม ทำไมคุณ ให้คุณมาดูงานศพใครเนี่ย เห็นชื่อชื่อชื่ออย่างเดียว มาดูงานศพใครเนี่ย ไม่มีโลงศพสักอันหนึ่ง โลงเลย ผมไปครับ เขามาดูอะไร เพราะผมนึกออกแล้ว ทำอะไรดีอ่ะ อืม challenge ดีไหม
ก็มีอะไรทำ challenge มันไม่คุยเรื่องหรอก
challenge เหรอ อ๋อ นักบิน นักบินสูบยามา นักบินสูบยามา เกินสูบยามาเยอะขนาดนี้
บ้านคนมี บ้านคนมีตัง
สูบยามาเยอะขนาดนี้ยังมาทำงานเป็นนักบินอีกเหรอ เห็นคุณไม่มีอาชีพด้วย
ผมไม่ได้พูดกับคุณ
อาชีพโจรซะด้วยหลบกันดีกว่า เขาเป็นใครเนี่ย นักบินสูบยามาสูบยามาเยอะขนาดนี้ ยังมาทำงานเป็นนักบินอีกเหรอวะ <coughs> ว่าผมไปดีกว่า ผมไปตั้งบ้านตรงอื่นดีกว่า เราต้องคอยสังเกตการณ์นะครับว่านักบินสูบยามาก็ไปทำอะไรมา เหมือนกับเขาอาชีพเป็นโจรนะ ฟังอยู่
Fuck you.
อยู่ พักอยู่ใส่ด้วยไอ้โง่ ไอ้สูบยามามันไปตรงนู้นแล้ว เนี่ย ผมต้องปิดไฟบ้านให้ให้ให้ครบทุกดวงครับ แล้วก็จะดูว่านักบินสูบยามาก็จะมาที่บ้านผมไหม แล้วก็จะระเบิดตู้บ้านผมไหม
สูดยา
วันนี้ว่าเขาจะพังบ้านผม
ตอนนี้มีบ้านกลางทะเลอยู่ด้วย บ้านกลางน้ำคลอง
ผมขอตัดคลิปก่อนครับเพราะผมจะทำอะไรบางอย่าง โอเค ตอนนี้ ผมก็ได้จุดเทียน แล้วก็
ทำไม ทำอะไร
พนมมือ
ทำอะไร
ไหว้พระ สา ผมขอกราบพระก่อนครับสาธุ สาธุ สาธุ เอาเทียนออก เทียนปิดเทียน ตรงรถผมยังไม่ปิดไฟดีว่ะ ห้องนี้ก็ยังไม่ปิด
ทำไมมีเสียง
ชั้นล่างปิดหมดแล้ว แต่ชั้นบน
ทำกับกู
ปิด ห้องนี้ ก็ปิด แต่เหลือว่าแต่คอม
มันไม่เคยเล่นแผนบ้านเบลดี้เลยอะ
จริงเหรอ
ไม่ไปทุบบ้านเบลดี้เลย
อายุสิบสองสี่ มา ลองดูนี่
ไม่มีสักไม่มีสักหลังเลย
กับเพื่อน ถ้ามันไอ้บ้านที่มันมีอาคมมัน
ที่ไหนวะไม่เคยเห็น
สีเขียวๆมัน
ไปดูก่อนเผื่อมีบ้านกลางป่า
ที่มันที่มันอยู่อยู่อยู่
บ้านป่าบ้าน
ที่มันอยู่ตรงข้าม
ไปดูก่อนเผื่อมีบ้านกระท่อม
อยู่อยู่ตรงข้ามกับ
ไปดู ไม่เห็นจริงนะ ไม่เห็นบ้านเบลดี้เลย ไม่ได้โม้นะ ไม่เห็น ไม่เห็นเลยอ่ะ เออ เออเอาเออเอาแล้วแต่ว่าตั้งยากกว่านี้เลย
มันเป็นบั๊กอ่ะ
เออถ้าพูดไม่ได้อะพูดนะ รู้อยู่มันฟัง
จะไปหรอแม่
กี่บาทแล้วชอบกี่บาทนะ พูด
จับเวลาบ้านนั้นไม่จบมา กดตัว
มันตบมืออยู่แล้วไง
มันไม่มันไม่ตบมือมันบั๊ก หายแล้ว วิธีการนั่งทำให้หาย เป็นนักบินสูบยามา ก็ไปแล้ว มันมีแอเรียตั้งข้างๆผมด้วย นั่นมันกำลังส่องดูอะไรอยู่ ผมว่านะถ้าผมอยากเข้าไปในแอเรียได้ผมต้องไปข้างบน <coughs> แล้วก็โดดลงมา มันจะข้ามเข้าไปเลยแล้วผมก็จะไปเสริมขโมยเซิร์ฟเวอร์
น้องเอาไหมผืนนี้ใหญ่ไหมลูกเอาผืนนี้ได้ไหมผ้าเช็ดปากเอาไหมน้องนี่
บางอย่าง
เอาไหมชิ้นใหญ่เอาไหมนะแต่เช็ดได้สบายนะลูกนะแต่มันขาวแล้วนะ
ยา
อืม
มันใหญ่ไหมมันใหญ่มากไหมลูกใส่ลำบากไหม
ไม่รู้ยา
ไม่ลำบากไหมนี่ดูที่ลำบากไหม
สูบยามา
ไม่หยิบ
ไม่ลำบากใช่ไหม
ก็เหมือนเพื่อนนะ
ผมว่ามันใหญ่อย่างนั้นเหรอ
อืม
อ๋อ
อ่า
ใส่ดีใส่ดี
ตอนนี้บ้าน
น้องยังไม่ได้ตังค์ใช่ไหมลูก
ตอนนี้ ผมต้องไปขโมยเซิร์ฟเวอร์บางอย่าง นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์บาง
เอาว่าติดไปด้วยนะหมดแล้ว เทใส่
ไม่
เยอะมา คนธนาคารเนี่ย อืมอืมเด็ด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  อืมอืมเด็ดเด็ดเด็ดเด้ง
เฮ้ย
อืมอืมเด็ดเด็ดเด็ด อืม
อันนี้ ยังไม่มีใครมาเลยครับ
มีการปล้นธนาคารเกิดขึ้น แต่ก็พีเจ็ดสิบเอีย
ไปดูที่ธนาคารที่กรมเกิดเรื่องบ้าบอกระแต่งอะไรเกิดขึ้น หมอดีมีรถนะ
เอา
อ่า อ่ายังตีเจ็ดห้านาทีอยู่เลยอ่ะ
ว้าเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ยังตีเจ็ดห้านาทีอยู่
เอาเลย เออเจ็ดห้านาทีเดี๋ยวไม่ถึงเวลาดีเอา เอาพี่เอาลูกอ่ะ
ทำไมเขาไม่ไปใส่รองเท้า
เอาอยู่น้ำมาใส่ค่าขนมให้เอา
แล้วถุงเท้าอยู่ไหน
เอาหาได้เมื่อกี้มาคนลืมแล้วอ้าวตายแล้ว
จะไปเหรอ ไปเลยวะ น่าจะไปเลยเหรอเนี่ย
อะไร
จะไปเลยเหรอ ผมไม่ว่าปฏิเจ็ดสิบห้า
อืมนี่ เอาตังค์ใครเนี่ยเอายังนะ
อืมลูกเอาใส่มั้ง
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ยไปดูธนาคารดีกว่า แดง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  แดง
น้ำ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  น้ำ
แดงแดงแดง นั่ง
อยากเดิน
เออที่ธนาคารไม่เห็นมีใครเลย
ลองใช้ลองใช้บัตรเข้าไป รองเท้ามา
ผมลองใช้บัตรเข้าไปก่อนดีกว่า
มีตังค์เดี๋ยวผูกเดี๋ยวตังค์ตังวางไว้ก่อน เอายืมเรื่องผูกปะ
ธนาคารถูกปล้น ไม่รู้ตำรวจจะกล่าวหาว่าผมทำไหม
อายุทำคะแนนให้ได้มากแล้วเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว
ผมรีบไปก่อนเนี่ย
อะไรไม่ไม่ไม่ดูด้วยดีว่าแบบไหนนะ กูไปเลยแล้วไม่ต่ำกว่าสองพันห้ากูเลยเนี้ย
อืม เกิดอะไรขึ้น
อ่ากูไอ้ล่านไหม นะ
ดูจากทางนี้แล้วก็เดินไป
ตูมันไปทางไหนทางยาว
ไม่มีนะ
นี่ใส่ถุงเท้า
ผมว่า ใครเป็นคน ทำ ผมว่านักบินสูบยาม้านะเขาสูบยามามากเกินหรือเปล่า ของเขาอ่ะ ไปเกิดอาการโง่ควาย ผมว่าผมพูดผิดแล้วล่ะ คุณตำรวจครับมีคนปล้นธนาคารครับ
มอไซค์มอไซค์มอไซค์ มอไซค์นี้มีจุดมีมีจุดไฟเกิดได้ใส่ได้ธนาคาร ต้องหาลูกก่อน
ไหนก็ผมไม่เห็นมอไซค์เลยครับ
มอไซค์จอดอยู่ตรงนี้ มันมันหนีไปแล้ว มอไซค์ตรงนี้
ไม่ใช่ ผมผมได้ยินเสียงธนาคารแวดแวดแล้วผมก็มาที่นี่ แล้วแล้วแล้วผมผมผมสงสัยว่ามันคือเสียงอะไร
มีตังค่าขนมสี่เหรียญนะสี่เหรียญนะ
ผมไม่ได้ยินเสียงคนพูดเลย
เอายืนขึ้นยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อน
แล้วผมสงสัยว่ามันเป็นเสียงอะไร แล้วผมก็มารู้ทีหลัง
ผมไม่ได้ยินครับ
ผมคิดว่ามันเป็นเสียงอะไร แต่ความจริงมัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่เสียง เสียงอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นเสียงธนาคารถูกปล้น เนี่ยผมก็สงสัย ผมก็เดินเข้าไปในธนาคารแล้วผมก็เอาบัตรมารูดมาดูแล้วผมก็พบกับ ตู้เซฟแตกอยู่ แล้วผม
ใช่ ไหน
ใช่
คุณจะใส่ตัวไหนครับ เออ
มันกลับมันเป็นเหมือนเดิมนะ
เอายืนขึ้นยืนขึ้นยืนยืนขึ้นจะเอาใส่ตังค์ใส่เหรียญ
ผมไม่ได้เป็นคนทำ
หลอกกันทำไมครับ ผมแพ้
ผมเห็นก่อนหน้านี้ผมเห็นนักบินสูบยาม้าเขาชื่อสีแดงๆเขาเป็นคนทำอ่ะ
ฮะ
ผมเห็น คนหนึ่งอ่ะเขาเขาเขาชื่อนักบินสูบยาม้า
อ๋อ มันระเบิดแล้วมันประกอบตู้เซฟขึ้นใหม่หรือ
ใช่ครับ
อืมจะเป็นเลย ก็จะยาสีแรง โทรศัพท์ศูนย์ ก็ไม่ได้เกยเลย
อืมอืม
ต้องใช้โฟนสิบห้าแหละ
อืม อืมอืม
ใช้โฟนสิบเจ็ด
นี่เสื้อเนี่ยที่ซื้อ
อืม
ในการโทร
ที่เอ็กโป
อืมอืม
มาใส่กับกางเกงตัดนะ
อืม
เนี่ย ได้นะ
อืมอืม
อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่เป๊ะเทียนะ
อืม
แต่เสื้อคือเสื้อมันต้องใส่หน้าสองสูตรมันจะจึงดุงแบบดุงแบบแบบแบบดุงดิ้งกันถ้าใส่บางบางตรงนี้มันจะเป็นแหล่งเชนแหล่งเชนตรงนั้นแต่นี่มันกับเราใส่สูตรนะ เก็บมาแล้วไอ้ตัวที่ตัดมาบางพอใส่ก็เป็น
เออ
เป็นเนื้อเป็นน่อง
ไหนตังค์ได้ยังตังค์ค่าค่าขนมได้ยังอ่ะได้เร็ว
เป็นปลีนมา
ได้ไม่ได้เลยเลย ก็เลยแจ็คแชร์กันไปนะครับ
เอาน้องยืนขึ้นมาใส่ตังค์ให้เลย
อืมเมื่อกี้คุณยิงผมทำไมอ่ะ
เอายืนขึ้น ยืนขึ้น
มีตอนไหนครับ
ยืนขึ้นใส่ตังค์ให้ สี่เหรียญนะเมื่อวานกินไหมลูกเมื่อวานซื้ออะไรบ้างไม่ได้ข้ามไม่ได้คุยกันเลยลูก
ผมไปแล้วครับ
ทำไมมีเสียมาม่าติดข้อมือ เลยเป็น
โอ้โหเหรียญนั้น
ถ้าคุณก็ขำไม่ได้
เออ
ไม่ได้ถามเลยนะ
น่าจะก็ตามอยู่ว่าต่อไป
ไม่ตอบแล้วก็แค่ว่าเสะเขาแล้วเขากำลังทำหน้าอยู่ลูกไม่ได้คุย
นั่นนะลูกบูไม่ได้คุยเข้าไปในนู้นเลย
ไปตามคำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ที่คุยโน่นคุยนี่พอ
นักบินสูบยามาเป็นคนทำหรือเปล่า ผมว่าผมเห็นเขาเป็นโจรนะ ตัว
มีอะไร
เอาพี่ยืนขึ้นลูก
ครับผมเห็นอะไรชมพู ตำรวจผมเห็น คนใส่ชุดตำรวจ หน้าสีชมพูมีหูกระต่าย
อ่ะพี่ยืนลูก
มันคือกระต่ายตำรวจหรือเปล่าวะ ตัวใหญ่ๆด้วย
อืม
คืออะไรครับ ตัวอะไร แล้วตำรวจก็ทิ้งโกยไว้เลย แต่ธนาคารก็รูดไม่ได้
นั่นอะไรในกระเป๋านั่นนะ
เสื้อตัวนี้เล็ก
ก็ใช่ไงในเบอร์สามผมก็บอกแล้วไม่มีเสื้อ
ไหนตังค์อะลูก
แค่แค่ใส่ตังจะมาเทอมแล้ว
เออคิด คิดว่านั้นไหมหมามาคิดว่าวันนี้เราใส่ภาระเลยที่จริงมาพักเมื่อวานก็ได้
แล้วมันไม่ใช่วันนี้สอบไง
ใช่ก็เออ
นู่นตาขาข้าวไม่เอาทิ้งนู่น
ตังค่าขนมก็ไม่ได้ทีพี่ไหน
ได้แล้วไปหยิบแล้ว
นู่นขาข้าวนู่นขาข้าว
ไหนในยืนดูที่ในกระเป๋ามีไหมมาดูก่อนตรวจก่อนไปเที่ยวเลยแล้วมันลำบากคนอื่นอีกเดี๋ยวมันอ๋อ
อืม เรื่องมันเรื่องมันลำบากติดเข้ามาในชีวิตเลย
ถ้าไม่มี รู้เออ
เอ้ย
มันไม่ต้องใช้เสื้อก่อน ใส่เสื้อไม่ได้เลยนะ
อื
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว
ขอตังค์
ม
เล็กนะอีกตัวก่อน ว่าตอนเช้าคงคุกใส่ชุดนักเรียนขึ้นมา
เหรียญนะสองเหรียญนะ
<gasps> ได้เงินแล
นะ เหรียญ้ข้างมันเหรียญข้างเลย
วเย้
เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาไม่ไป
ได้เงินมาอีกแล้วเย้แบงค์พันด้วย
เดี๋ยวเอามาให้ อย่าหายนะลูกนะตังค์นะรักษาไว้ให้ดี
อ้าว อ้าว เย้เงินได้เงินมาอีกแล้วแบงค์หมื่นด้วยเออมาแล้วอ่า
เอาอายุกินนมแม่หมดได้ของน้องนีนี่กินหมดแล้วใช่ไหมเก่งมากค่
อืมได้ตังค์มาหนึ่งหมื่นสามพันแล้ว
เราของแม่
อืม มานั่งรับเงินก่อนเนี่ย
ไม่ได้โทรถามเจ้าโอนมารับที่หาดใหญ่ได้ไหมไปไม่ถูก
หนึ่ง
โอเคอยู่แล้วโอน
หนึ่ง
ใช่ไหมฮะ
โอนโอเคอยู่แล้ว
สอง
ว่านมาพัดใจนะ
อืม
แต่อีเข้าไปทุก
สาม
มึงบอกว่าต้องการเสียขา
สามพันเนาะ หนึ่ง
ค่อยคนเสียขามัน
เอ้ย
พาไปนอนในเมืองในหมอแม่ลูกไปแม่
ลูกสองก็จะเก่งนะ
มันก็อะไรอย่างลูกมาที่เรา
ให้ลูกเลือกไม่ไม่บอกวันก่อนเดี๋ยวเขายังไม่ชัวร์ไม่ได้เดี๋ยวคนลุงก็ท้อง
ใครวะ
นักกินสูบยามา
ไม่จะบอกน้องเลยแล้วกันลูก
ไม่เอา
นั่นเป็นสูบยามาหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
ลูก คนไหนนะ
ผมลอง
ผมกักษาอยู่ไม่ให้เจ้าตีผม
นี่นะ
โอ้โหหนึ่งแสน
ทำให้ดีนะลูกนะอย่าไปพาไปเที่ยวลูกนะ
ไปแล้วไปหนึ่งแสน
ไปเที่ยวที่ลูกไม่เคยไปไหมที่เนี่ย
เย่เย่เย่
ไปเที่ยวที่แปลกๆอยากไปไหม
ว่าอยากไปนอนว่ายน้ำโรงแรม
อยากไปไหมลูกที่แปลก
เอาเอาไปซื้อ
เอาแบบไหน
ๆไปดูไปดูไปดูว่าโลกนี้มีอะไรบ้าง
ซื้อคันใหม่ดีกว่า
หรือว่าอยากไปนอนโรงแรมพูลวิลล่า
โอ้ย โอ้ย
ให้ลูกเลือก
อืม ใครเนี่ยขับมีหน้ามาขับรถชนนี้ ตุ่ม
สูบยามา
ผมโลแล้ววันนี้ทำให้เก่งนะลูกนะตั้งใจนะตั้งใจอย่าลูกไม่ต้องเครียดตั้งใจอย่างเดียวนะลูกนะ ตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจติดเข้ามาเลย
อ่าตั้งใจฟังคุณครู
เราต้องทำให้ได้ในชีวิตนี้
ครับคิดว่าเราทำได้เราทำได้เราคิดอย่างนี้
นะครับ อื
อาถูกปะปาลูกสาวไม่
ม เด้ง
เออจะได้สวยนะเนี่ย
เด้งเต้เต้แต่เด้งเด้งเต้เต้แต่
จริงๆทำคลิปอยู่จะได้ดังนะจะได้มีเงินนะ
อืมเอียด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  อืม ไอ้เงออัด
จะมีของขวัญให้
โอ้ย กลับไปทางย่าเร็ว
เหยียบหลังเลย เต็มหลังเลย
ไอ้นักบินสูบยาอึ
เออ
ไปตายในประเทศ
เอาของน้อง
ใกล้ตีสิบสิบห้าแล้ว
ถูกไหม
ใกล้ตีเจ็ดสิบห้าแล้ว
ถูกไหม ถูกไหมนี่ถูกไหมดูก่อน
โอ้
ถูกไม่ถูกไม่ดูก่อนถูกเข้ามาเลย
อืม ไอ้นั่นมันหายไปแล้ว แต่ปัญหาว่ามันหายไปตัวไปแล้ว โอ้ยเจ็บ เจ็บมาก
มิชชั่นเฟล
อื ม อืม อืมแต่งแต่แต่แต่งแต่แต่แต่ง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  อืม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  คิดว่าต้นไม้เป็น breaking news ตอนนี้เดี๋ยวต้องตามจับมันให้ได้ ไอ้นักบินสูบยามา
กา
หืม
เดี๋ยว รองเท้า
อืม
ดื่มนมก่อนนะ
อืมตกน้ำตายซะ คลิปเราจบไม่สวยแน่
นี่นมลูก
จะยอมแพ้ไหม เวลาตำรวจนั่น อืม เรียกตำรวจมา
ดื่มนมก่อน
โอเค
นมนม
คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับกับนักบินสูบยามานะ
นมนี่นมนม
อย่ามาทำเรื่องเร็วๆอย่างนี้